18 Future Foundation Suit และในซีนต่อเนื่องกันครับ เราจะได้เห็นชุดใหม่ของ Spider-Man สักทีที่จะเป็นชุดสีขาวที่เหมือนกับชุดของ Future Foundation ของทีม Fantastic Four ที่มีที่มาจากในช่วงที่จอห์นนี่สตอมที่เพิ่งตายในเหตุการณ์เสียสละตัวเองสู้กับฝูง Annihilation ใน Negative Zone ไปทีม F4 เนี่ยก็จะเชิญ Spider-Man เข้าทีมตามพินัยกรรมของจอห์นนี่สตอมและเปลี่ยนยูนิฟอร์มมาเป็นสีขาวดำชุด Spider-Man ที่ว่าเนี่ยก็จะมาจากตรงนี้นี่แหละครับและก็ยุบทีม F4 สร้างเป็นทีม Future Foundation ขึ้นมา โดยชุดนี้ของ Spider-Man ใน comic เนี่ยจะพิเศษตรงที่มันสร้างมาจากโมเลกุลที่ไม่เสถียรเหมือนกับชุดของพวก Fantastic Four ที่จะทำให้สามารถเปลี่ยนไปมาระหว่างชุดแดงน้ำเงินเหมือนเดิมก็ได้ด้วยนั่นเองเลยครับ โดยชุดนี้จะปรากฏครั้งแรกในหัวหนังสือ FF Volume 1 เล่มที่ 1 ในปี 2011 และในซีนที่เราจะเห็นปีเตอร์เนี่ยดูเงาสะท้อนจากกระจกผนังตึกเนี่ยมันจะไปเหมือนกับซีนที่ Spider-Man ชุดดำเพราะซิมไบโอตทำมาก่อนในหนัง Spider-Man เวอร์ชันโทบี้แม็กไกวร์ในหนังภาค 3 ปี 2007 นั่นเองครับ